สวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
วันนี้ขออนุญาตรบกวนเวลาอันมีค่าเตอะ
เจ้า
ของแม่หลวง
เจ้า
เปิ้นฮ้องแม่หลวงอย่างอ๋อ
แม่หลวงบัวจันทร์เจ้า
แม่หลวงบัวจันทร์เป็นแฟนของป้าหลวงอย่าง
เจ้า พ่อหลวงสงวน
สงวน
พ่อหลวงแก้วก็ได้
เป็นผู้หญิงป้าหลวงแก้วเองเนาะ
เจ้า
ตะกี้ถามมาเปิ้นฮ้องว่าไปถามมาป้าหลวงแก้วเองนะปาเตอร์อีกเหรอ
เจ้า
อันนี้เป็นบ้านไผอะครับ
อันนี้เป็นบ้านปู่อุ้ยก้อนแก้วที่เปิ้นเป็นคนเริ่มแป่งปิ่นหัวที่นะคนแรกนะ
ครับป้าอุ้ยก้อนแก้ว
ก็เจ้า
แล้วเป็นอะไรอย่างกับป้าอุ้ยครับ
เจ้าเป็นลูกสาว
ลูกสาวคนตีแต่ใดครับ
เจ้า มันมีหลายแม่แต่
อ๋อ <laughs> มีอะไรแม่
<laughs> ถ้าแม่นี้ใช่เป็นคนแรก
อ๋อเป็นคนแรกเลยนะครับอ๋อ
จ้ะ
ปาผมไปแอวตั้งบน
<laughs> จะได้เจอขึ้นบนบ้านเลยจ้ะไปดูที่สถานที่พ่ออุ้ยเนี่ยกันเนาะ
ขอบคุณครับ ครับ อันนี้เฮือนที่ป้าอุ้ยยกาเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะนี่เป็นเฮือนพ่ออุ้ยแต่
แล้วเฮือนหลังนี้แปลงเมื่อหรือยังนี่ครับ
เอ๊ะได้60-70 ปีแล้วแก
กะ
จ้ะ จ้ะอันนี้นะจะเป็นมุม
อ๋อ
เนี่ยกันพ่ออุ้ย นั่นแม่อุ้ยนะ
ดูครับ อุ้ยสวัสดีครับ
ของ
อันนี้เป็นมุมของป้าอุ้ยที่
จ้ะอันนี้นี่จะเป็นมุมที่เพิ่นนั่งเนี่ยกันนะแต่
มุมนี่นะ
เจ้าจะบรรลือของนะอันนี้นี่จะเป็นของที่พ่ออุ้ยแปลง
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยที่เศษเลยมันจะมีหน้าอะไรเพิ่นมาขอลู่ซื้อไปอีก
อ๋อ
นี่นะ นี่ไง จะ
นี่
พี่น้อยจะพักอีก
เปิ้นจะใส่กี่อันเจ้า
จะ มันแล้วแต่ความชอบของเจ้าก็3 อันก็มี5 อันก็มี2 อันก็มี เดี๋ยวจะปัก นี่ไง
ตีแม่หลวงเสียบนี่คือฝีมือของแม่หลวง
จ้ะอันนี้ของเป็นฝีมือเจ้าแล้วจ้ะอันนี้เบอร์ 4 กับเบอร์5
อ๋อของแม่หลวงเลย ครับ มีเบอร์4กับเบอร์ 5อันนี้คือเปิ่นฮ้องว่าปิ่นปักผมนี่มันก็
จ้ะ ปิ่นปักผมโบราณเนี่ยมันจะเป็นทรงโบราณดั้งเดิมของแม่แจ่ม
อันนี้นะทรงดั้งเดิมเลยไหมก็ครับ
จ้ะ ถ้าว่าปล่อยหน่อยนี่พอจะหูรู้ว่าเป็นของแม่แจ่มเพราะว่ามันจะลายมาเหมือนกัน
ครับ
มันจะมี
อ๋อ
เนี่ย มันจะมี4ซอยอีก
สี่ไซส์มีไซส์อย่างของครับ
จ้ะ จ้ะมันจะมี1 2 3 4 5
อันนี้ไซส์ที่1
จากเล็กไปหาใหญ่เนาะ
1 2 3 4 5
จ้ะ ถ้าทองเหลืองนะถ้าเราคัดไว้เนี่ย มันจะเริ่มเป็นสีเหลืองแต่ถ้าเราคัดวันนี้มันจะเป็นสีเยอะกว่าแต่มันจะเริ่มเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นอีก
ครับ อ๋อ แต่เดิมพ่ออุ้ยก้อนแก้วเพิ่นก็ทำแบบนี้เลย
จ้ะ
แล้วพ่ออุ้ยก้อนแก้วสมัยก่อนเพิ่นไปเรียนจากไหนนะครับ
เปิ้นปู่จะมามีครูสอนจะเป็นคนที่แบบฟูมฟักรักจับนี่ไง
อ๋อกะ
จ้ะจะเนี่ยเป็นศาลาปู่จะเป็นช่าง10 หมู่เนาะ
ครับ
เคยได้ฮับโล่นะโล่ว่าจะมีนะ
อืม
เป็นสรรพช่างพื้นบ้านปี 2538
ครับ โอ้โห
จะแล้วก็ แปลงเฮือนแปลงทางนี้นะแกะสลักนี่ผู้อุ้ยจะเงียหมดคนเดียวมามีครูสอนนะ
ครับ
คือผู้อุ้ยจะจอมมาแล้วก็มาวาดแล้วก็มาแกะคนเดียว เนี่ยพอหน้าต่างประตูเนี่ยเป็นฝีมือผู้อุ้ยหมด
อืม อันนี้นะครับ
จะ
ประตูนี่ก็แม่น
วาดคนเดียวแล้วก็แกะคนเดียว
อ๋อนี่คือฝีมือป้าอุ้ยเลย
จะ
นี่
อันนี้จะเป็นรูปถ่ายคือแค่เขาจะมาแล้วก็เขาจะส่งมาให้อีก อันนั้นรูปน้อง
อืม
อันนี้จะเป็นภาพวาดเนาะเป็นของหลานหลานจะเรียนครูศิลปะ
ครับ
แต่ดาราหังกับแม่นอกนะ
ครับ
นะอนันดาอนันต์ยิปโซ แต่ที่เขาบ่ถ่ายรูปเขาบอกนี้ก็มี
อืมและ
เมื่อปี
อันนี้เมื่อ สมัยอุ้ยเปิ่นแป่งเมื่ออายุตะไดหา
ปิ่นกะ
ปิ่นนะครับ
ผู้อุ้ยจะเริ่มแปลงเริ่มแรกเลยตั้งแต่อายุ8 ขวบนี่ไงพวกเรานะ
8 ขวบเลย
จะป้าอุ้ยนี่แต่ก่อนโพนมันเรียนหนังสือตึกป.2เขาก็ออกเนาะ แต่ป้าอุ้ยนี่ทีแรกนี่ มันก็จะแป้งมีดแป้งซองเอ็มไปพอช่างในหมู่บ้านนะ
ครับ
พอเมื่อได้ก็ เอาไปให้เปิ้นแปลงเปิ้นก็
ตุ้มหูก็มี
จะเอาไปให้เปิ้นแปลงกับเปิ้นบ่แปลงมันก็โคตร
อืม ครับอืม
โคตรกับแม่ฝึกแปลงฝึก ผ่อนนะสั่งมันจะมาฝึกแปลงแต่ก้อนนี่ ปิ่นคนท่านี่เพื่อจะจอย สตางค์แดงที่เป็นหูเป็นเครื่องแกงเนาะ
ครับ ครับ
แต่ก็มันจะมีเป็นจุดจุดจุดอย่างหนามขนุนเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีอันแล้วก็ปูมันกับมาพ่อแล้วก็มันมาแต่งลายมะลูน
ครับ
ปิ่นแต่ก่อนนี้มันจะมีลวดลายเนาะ
ครับ
แต่เจ้ามาแล้วย่าหลังนี้กลับมาปรับเปลี่ยนนี่แหม
ครับ
ซอยหัวพลอยขึ้นนี่แหมแต่มัน
อันนี้คือเป็นตีมาประยุกต์เริ่ม
จะ ประยุกต์ขึ้นมา มันจะมีหลายแบบมันจะมี songpan มีอะไรแบบนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เจ้าจะส่งออเดอร์ไปให้หลานหลานจะขายทางเฟซปิ่นปักผมแม่แจ่ม
อืม อืมดีเลยครับ
<laughs> หลานแยกการตัวแล้วก็เนี่ย
ครับ
สมัยอุ้ยมันก็
จะอันนั้นนี่เป็นฝีมือผู้อุ้ยหมดเลยนะผู้อุ้ยจะแปลงเครื่องไม้เครื่องมือนี่จะแปลงคนเดียวหมดนะ
ครับ
ตะเกียงอันเนี้ย เนี่ยฮอวอยเชื่อมวอยนี่มันนะ นี่ปั๊มลมโบราณของผู้อุ้ย
อันนี้ของอันนี้เป็นห้องอย่างครับไม่หรอ
อันนี้คือตั้งที่เราจะตอกจากข้างในออกไง
อ๋อ ตอกนี่นะ
จะ
ทางนี่นะ
มันขั้นตอนมันน่ากเรื่องปิดเนี่ย
ครับ
มันจะต้องผ่านความร้อนมันเนี่ยอันนี้เวลาเราตะกี้เจ้าแป้งที่เป็นกวงไหมคะเ
ปิ่น
เจ้า
ครับ
จ้าก็จะมาประกอบมันล้น
อันนั้นคือสั่ง
นี่ข้างเขาออดข้างน้อย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านตั้งเมื่อสมัย แต่ก่อนมาเนาะ
ต้องตอกก่อนแล้วเอามายัดมันก็จะ
จะ แล้วก็เพราะว่า มัน พอใจการมันไม่ได้เพราะว่าจะต้องไปแจ้น้ำมะขาม
อืม
ขัดเงาไอ้นะ
เจ้า
มันจะออกจากกันนะถ้าใจกาวแต่พอใจนี้ มันทนเย็นแต่มันมาทนหอนนะ
อื
บางคนนี่เวลาซื้อบ่ให้เอาขัด เขาชอบเป็นแบบธรรมชาติเองอะ
เจ้า
เนาะแบบให้มันเป็นของบักเก่าไอ้นะปู่นี่ฝีมือมันจะ เนียบ
นี่จะแตะ แหลมเป็นแหลม
ใจเย็นปู่น่ะ
ของลึกมันเห็นชัดเลย
มันก็มันคล้ายๆกันแต่ว่าของเจ้านี่จะแบบละเอียดเนาะของปู่นะ
น่ะน่ะ
อันนี้ฝีมือของพ่อ
ฝีมือป้า
อัน
อุ้ย
อุ้ย
นี้ฝีมือปู่
แต่ดั้งแต่เดิม
จะ
อืม
อันนี้เป็นฝีมือเจ้านะมันเหมือนกันแต่มันคล้ายแต่มันบ่เหมือน
มันจะมีลายเซ็นของพ่ออุ้ยอยู่เนาะเปิ้นฮ้องว่าลายเซ็นเนาะ
<laughs>
แบบสไตล์ของพ่ออุ้ยซึ่ง
เออ หอยขัดตัวโหถ้าว่าของฝีมือลูกกับฝีมือพ่อไอ้เนี่ยขัดตัวโห
ครับ เหลือกี่อันแล้วครับฝีมือของพ่ออุ้ย
เอ้ยมันเหลือแล้วแกแต่จะมี หมู่อาจารย์เปิ้นจะเก็บไว้มช
อ๋อ
กะเทคโนเปิ้นจะเก็บไว้
อ๋อที่เปิ้นเอามาแล้วเปิ้นเก็บไว้
อนุรักษ์นะ
เหลืออันเดียวนะเนาะ
ครับ
จะ
ที่นี่
พี่น้องพระเจ้าหลานเธอพระกเสด็จนี่2-3 ปีทัดกัน
อืม
เนี่ยเปิ้นจะชอบงานด้านนี้
อ๋อ ครับ แล้วเมื่อก่อนป้าอุ้ยนอนห้องไหนนี่
สิ ห้องนอนเนี่ย
ห้องเนี่ยเนาะ
จะ แปลงคนเดียวเฮือนนะแปลงปีเล็กปีน้อยแปลงไปนะปุยนะ
อ๋อ ฮะ ครับ
เนี่ยเฮือนนี่บ่ได้จ้างสักบาทนะ จนบ่แล้วนะจน
เอาขายก็ว่า
ขายจะ
อ๋อมีผ้าขายตัวเองกับ
แขกมากับไม่อุ้ยบ่เลยขาย
อ๋อ
อยู่บ่ได้อยู่นี่ไม่อุ้ยก็จะป้อนไฟละบ่อุ้ย
เจ้า แล้วต่อตัวกับเจ้าปิ่นโจก
บ่เดียวจะบ่ต่อเหลือเพราะว่าแปลงปีนได้ไง
อ๋อเจ้านี่ปิ่นโจกนี่ของแม่แจ่มนะกับ
มันบ่มีเวลาเนาะ เจาะเขาไม่แจ้ง ของปี้ไอ้ปี้ฝากขาย
อ๋อ
ไม่อุ้ยก็จะขายจ๊อกๆแจ๊กๆแล้วเวลาแขกเพิ่นมาห่อปิ่นพอยนะ
แล้วแม่อุ้ยชื่ออย่างอ่ะ
อายุเท่าไหร่
ไม่อุ้ยสุกจ้ะ82
82
เมื่อก่อนก็อยู่สองคนก็พ่ออุ้ยเลยเนาะแล้วพ่ออุ้ยตายก็อยู่คนเดียว
อ๋ออยู่สองคน
ป้อนฝ้ายตัวเวลาแขกมาเพิ่นจะชอบ
อ๋อเปิ้นจะชอบอะเนาะ
เสียงละ
<laughs>
โอ้ย สวัสดีเจ้า
ตาดีหูดีเลยเนาะ
อย่างก็ แม่คำซุก
<laughs> ฟังเพลงฟังนี้เลยนะ
<laughs> นี่คือเติมของอุ้ยเออ
เนาะ
จะมุมนี้นะเวลาแขกมาเพิ่นจะชอบถ่าย
ครับ ครับ
เพิ่นว่ามันดูคลาสสิกกันนี่นะ
โอ้แม่นครับ
เพราะว่าช่างกล้องต่างประเทศนี่เพิ่นจะมาเป็นรถตู้ๆนะมาถ่ายนะ
ครับ
เจ้าอยู่เชียงใหม่
จะขึ้นหนังสือทางเราจะมีไม่อุ้ยตัว
เปิ้นนึง
เจ้าอุ้ยตัวไป
อืม
เวลาเขาจะส่งข้อความเป็นคำโคมเนี่ยส่วนมากจะมีรูปไม่อุ้ย
ครับ
ออน
เนาะ เป็นมุมที่ผมอุ้ยหนังเนี่ยเพราะนั้นมันเลยเป็นมุมที่
จะ เป็นมุมที่ต้อง
คลาสสิกเป็นมุมที่
จะ เวลาเขามาเนาะเขาจะถ่ายตรงเนี้ยถ่ายรูปตรงเนี้ย
ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมสงสัยแต่เนี่ยที่เล็กตัวนั่นคืออย่างอะ
สีขวาสี
นะ วันนี้นะเป็นตั้ง
ตั้ง
ปูจะแบ่งคนเดียวเขาก็ไว้ตุ๊บตุ๊บที่เวลาเขาจะเอาใส่แก้นเท่านั้นแก
อ๋อ
เนี่ยปูสองมันจะแบ่งคนเดียวหมดหีบมันก็จะแป้ง
ครับ
แป๋งคนเดียวหมดอะ
แป๋งคนเดียวหมดเนาะ
แล้วอันนี้แป๋ง
อืม
ของก็คือว่าบ้านเนี่ยแป๋งอะนะ
ครับ
การจดเหล็กโกนน่ะ
ครับ
เนาะ มันจะบ่หันหัวเลยนะ
แม่น
คือว่าเป๋น 50 60 70 ปี๋แล้วกะ มันจะบ่เกิดได้นะ
แม่น แม่น ลายเหล็กโกนนี่นะ คือประณีตกันเนาะ
ประณีต
คนมีฝีมือ
อ๋อ มันเปลี่ยน
คนมีศิลปะ
เพราะว่ามันจะออกหัว มันจะออกแบบคนเดียวนะบ้านนะ
ครับ
อันนี้นี่ก็จะแป๋งช่องลมเนาะ
ครับ อันนี้ฝาไหลเนาะ
จ้ะ
อันนี้ฝาไหล
ฝาไหลปิดเปิดได้ ช่องลมเนาะ ปิดเปิดลมได้ อันนี้ก็ปิดนี่แหละ
เออ เฮานึกถึงสมัยก่อน พ่ออุ้ยมันมายืนผ่อนี่เนาะ
เออ จะมาผ่อ
ยืนผ่อนี่เนาะ
อันนั้นหล่อข้าว
ผ่อหล่อข้าว อันนั้นหล่อข้าวก็พร้อมแป๋งครับ บ้านนี่มัน
อ๋อ บ้านแต่ก่อนมันจะมีหลังใหญ่นี้กะ
ครับ
เปิ้นขายไปเถอะ แป๋งหื้อหมด มัน
แล้ว
น้ำท่วม
น้ำ เมื่อก่อนมีน้ำท่วมตวย
น้ำท่วมกั๋นนะ ระดับน้ำนั่นนะ
ครับ โอ้โห ปุ้นเลยนะ
ปี 54 จ้ะ
โอ้โห
ปี 54
แล้วตึงวันนี้บ้านหลังนี้ก็แม่อุ้ยอยู่
แม่อุ้ยกับอ้าย
อ้ายอยู่เนาะ แล้วครัวหมู่นี้แหละครับ แม่หลวงครับเนี่ย
วันนี้แม่อุ้ยเป๋นคนขาย
แม่อุ้ย
จอกๆ แจ๊กๆ ป้อยเลยแม่อุ้ยนะ
อ๋อ
แล้วก็เจ้าก็ย้ายไปหลังปู๊น แล้วก็
ฮะ
บ่ป้อยแม่อุ้ยนะ
ครับ
ก็แป๋งห้องนะ
ครับ
เอาของเก่าอวดฮะ
ดีนะ
นั่นป้ออุ้ยนี่จะชอบสะสมของเก่า แล้วมันจะมี อย่างก็ หีบเสียงโบราณเนาะ เนาะ
ครับ
จ้ะ แต่มันเสียไปแล้ว แต่ป้ออุ้ยนี่เครื่องดนตรีแบบนี้ป้ออุ้ยจะแป๋งหมดนะ
เปิ้นแป๋งคนเดียวเลยกะ
แป๋งคนเดียว เล่นคนเดียวเนี่ย
อ๋อ ซึงนี่นะ
ซึงกับแม่น สะล้อกับแม่น
อ๋อ แสดงว่าอุ้ยเปิ้นเล่นซึงคนเดียว
จ้ะ
หมู่นี้เปิ้นเป๋นนักดนตรี
สะล้อเนี่ยกับแม่น
ครับ สะล้อนี่ก็
ปี่ ปี่แม่อุ้ยเอาไว้บ่ ป้ออุ้ยเนี่ยเป๋นจ้างปี่ตวยเนาะ
นี่เป๋นฝีมือของอุ้ยหมดเลย
จ้ะ
โอ้
จะแกะหมดละ แกะหำโยนของประตู หำแกะหมดแล้วนะ
หำโยนเปิ้นก็แกะคนเดียว
จ้ะ
รู้ไปแล้ว
เปิ้งอะเนาะ แล้วเห็นอี้ก็ตึงหาอุ้ย
ง้อม ง้อม
ง้อมมาเนาะ
จ้ะ
เห็นฝีมือต้านเนี่ยนะ
จ้ะ อันนี้เนี่ยแป๋งกรอบคนเดียวไหมเนาะ
นะ เออ ดีแล้วครับ
จ้ะ
แล้วเลยแม่หลวงก็เลยสืบทอดวิชาก๋านทำปิ่น
จ้ะ จ้ะ
ปะ ปาผมไปดูก๋านทำปิ่นผ่องหลอ
จ้ะ
นี่ อันนี้เฮาดูประวัติแล้วเนาะ
จ้ะ
ดูประวัติของอุ้ยละ
จะดูผลงาน ดูนี่เนาะ
ผมเห็นมุมนี่นะ หนังสืออย่างก็มาถ่ายก็ถ่ายมุมนี่ รายก๋านอะไรอย่างเปิ้นก็มาถ่ายมุมนี่เนาะ
แม่น แม่น
ผมก็เลยอยากมาดูด้วยต๋าของตั๋วเก่า
จ้ะ
วันนี้ได้มาละ
จ้ะ
ปะ ปาผมไป
เนี่ย
เออ นี่ก๋ายเป๋นมุมแม่หลวงละ
จ้ะ
<laughs> แม่หลวงบัวจันทร์ อันนี้บ้านนี่เปิ้นฮ้องว่าแม่หลวงหยัง
แม่หลวงจันทร์นี่
แม่หลวงจันทร์นี่เนาะ ผมขออนุญาตฮ้องแม่หลวงจันทร์เนาะ
จ้ะ
เออ นี่ แล้วต๋อนนี้แม่หลวงจันทร์ก่ำลังทำหยังอยู่
อันนี้ก่ำลังจะขึ้นลายมัน
จะขึ้นลายจากเหล็กตรงไหน จากทองเหลือง
จากเป๋นแผ่น
เป๋นแผ่น
เป๋นแผ่น ทีแรกมันจะเป๋นแผ่นอี้แก แต่มันจะกว้าง 1 เมตรเนาะ
โอ้ อันนี้คือแผ่นทองเหลือง
จ้ะ กว้าง 1 เมตร แล้วก็เฮาก็จะเอาวงเวียนนะ วงเวียนนี้ป้ออุ้ยแป๋งคนเดียวนะ
ครับ
แป๋งคนเดียววงเวียนนะ
แป๋งคนเดียวตวย
แป๋งคนเดียว เครื่องไม้เครื่องมือ
เอ๊ะ ได้เจื๊อมาจากอุ้ยแน่ๆ เลย
มันแป๋งคนเดียวแต่ก็สมมุติว่าเฮาจะอัน
ครับ จะสมมุติว่าจะเอา
สมมุติว่าเฮาจะแป๋งเบอร์ 3 ไหมเนาะ เบอร์นี้เฮาก็วัดมัน
อ๋อ
มันจะมีวงกลมของมัน มันมีนี่ อี้กะ วัดอี้
วัดจาก
จะเฮาวัดอี้แล้วก็เฮาจะไปวัดอี้แหละ วัดอี้ แล้วนี่นึ่งอันนี้เนาะ
ครับ
เฮาก็จะต้องตอกจุดนี้ นี่ ก็จะวัดอี้
นี่คือวัดแหมอัน
จะ อันนี้เฮาวัด สมมุติว่าได้นึ่งอันไหมจ๊ะ
ครับ
ไปต้องจับใส่ตะกอยนี่
โอ้ ก็ต้องอย่างอี้ เริ่มต้นจากอี้เลยเนาะ
เริ่มต้นอี้แหละ มันแจ๊ เพราะมันเป๋นงานฝีมือ ไม่ใช่ว่างานแฮนด์เมดเนี่ย มันจะแจ๊ วันนึ่งก็ได้สามอัน แต่ละมันจะ
วันนึ่งนี่นะครับ
จะตั้งแต่เฮาเริ่ม สมมุติว่าลองเนี้ยนะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่นี่จะอันนั้นจะ ถ้าตอกหัวก็นั่งตอกหัวไปอีกไง
ครับ แล้วปกติอันกี่บาทอะครับ
มันอันน้อยสุดก็ 100 ขึ้น
100 ขึ้น
ราคาตั้งเมื่อป้ออุ๊ยนะ ตึงบ่ขึ้น
ตึงบ่ขึ้นเลยนะครับ
ตึงบ่ขึ้น เขาว่ายังบ่ขึ้น เอ๊ะ มันอย่างใดนะ มันก็เฮามองเฮาอยู่ได้อีกอะ
ครับ
เนาะ เฮาจะขึ้นก็บ่นึ่งเอาเปรียบลูกค้า มันอย่างใดนะ นี่ แล้วก็มันแข็งนะ เฮาต้องมีมือเฮา
ครับ อ๋อ นี่เปิ้นมีวิธีการขั้นตอนแต่ละอย่าง อันนี้เหมือนอุ๊ยเลยนะครับ
จะ มันต้องแข็งมือนะ ถ้ามือเฮาบ่แข็งแรงก็ อี้เนาะ เฮาได้อี้เลยมันก็ เฮาก็ต้องเอาไปเชื่อมอะ
ครับ
เชื่อมต้องผ่านความฮ้อนบนแหมตี้ปั๊มลมโบราณนะ
ครับ
เชื่อมนี่
อ๋อ เชื่อม เชื่อมหื้อมัน
หื้อมันติดกั๋น
ครับ
ติดเฮาก็บ่ต้องเอามา เฮาต้องมาตะไบ ตะไบหื้อมันบ่มีแผลอะ
อ๋อ หื้อตะไบหื้อมันเรียบอยู่เลยเนาะ
หื้อมันเรียบเรียบร้อยนะ
ครับ
อันใดตี้มันบ่เรียบเฮาก็ลืมแหม
ครับ
แล้วก็เอามาตอกหัวมันนี่
ตอกหัว หื้อมันเป๋นรูปนี้ อ๋อ ด้วยใจ๊ตั๋วนี้นะ
ใจ๊ตั๋วนี้จ้วย เอ๊ะ แล้วก็เฮาก็เอามาขึ้นลายนี่แหละ
ขึ้นลายเนี่ย
จะ มันมีหลายขั้นตอน
ครับ และอุปกรณ์ในการขึ้นลายนี่
จะมีสิ่วนี่แก ป้ออุ๊ยจะแป๋งสองชุดเนี่ย
จ๊ะ
จะ
อันนี้คือสิ่ว
สิ่ว
นี่นะ
จะ นี่เป๋นสิ่ว นี่เฮาก็ตอกเป๋นถ้วยเป๋นถ้วยไปจาก ครับ จากน้อยสุดไปหาใหญ่ ใหญ่ เฮาก็ตอก ถ้วยตี้สามเฮาก็ตอกเอี้ย เนี่ย ตั้งตอก
อันนี้จะตอก ต้องตอกตังในออกมา
เจ้า หื้อมันนูนออกมาเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเงินนี่เฮาต้องเต๊ก้วยเยียะ เพราะว่ามันอ่อน มันเบา
ครับ
เจ้านี่เราแป๋งทองเหลือง เพราะว่าน้องนี่มันจะแป๋ง เปิ้นมือเปิ้นเบา เปิ้นก็จะแป๋งเงินแหละ
แป๋งเงินเนี่ยนะครับ
เจ้า ตอกนี่แหละ
กว่าจะได้เต็มทั้งอันนี้เนาะ
ถ้าว่าดอยเฮาอารมณ์บ่ดี บ่ต้องแป๋งปิ่นน่ะ
ครับ
มันจะทะลุ ถ้าว่าเฮาบ่ม่วน เฮาเครียดไก๋นะ
ครับ
เพราะว่าปิ่นนี่เฮาจะต้องใส่อารมณ์ตวยอะ เนาะ
ครับ
เยียะไปก็ว่านี่ก็ฟังเพลงตวยนี่แหละ
อันนี้เปิดวิทยุตวยเยียะเนาะ นี่นะ
เออ เปิดวิทยุ
ชอบฟังสถานีอย่างม่วนเนาะ ผมจะลองเปิดดูว่าจะมีสถานีอย่าง อันนี้ถ้าเปิดปุ๊บนี่
89 547942
ไล่ฟังเพลงฟังนี้แหละ
อยู่แม่แจ่มนี่ฮับของเจียงใหม่ได้อยู่ครับ
ได้ ได้
ฮะ
ได้แก
ต้นพร้อม คนพร้อม เปิดใจ๋ ใจ๊ชุดเปิดต๋าดอกกาคนเล็ก ชุดเปิดต๋าดอกกาคนเล็ก จ้วยกระตุ้นก๋านออกดอก บ่มีไนโตรเจน บ่ทำหื้อดอกก๋ายเป๋นใบ เปิดต๋าดอก ออกดอกเร็ว
นี่ เอานี่ แล้วก็เฮาก็ต้อง
ลดปัญหาดอกหลุดร่วง
อ๋อ อี้ได้แล้วนะครับ
เจ้า แล้วก็เฮาก็ต้องมาแต่ง
แต่งครับ
ก้อยๆ เยียะ ถ้าว่าเฮาเยียะแฮงมันก็ทะลุแหม
ครับ
เฮาต้องจอยความอดทนแป๋งนี่นะ
ครับ
ก๋านนั่ง ก๋านจอยสมาธิเฮานะ มันต้องนิ่ง
ครับ โอ้ กว่าจะได้ถึง
เจ้า มันแสดงถึงอารมณ์เฮาตวยเจ้า
เนี่ย
ต้องอาศัยความ อย่างคนมันก็เหมือนกับว่าความเปียรเนี่ยเนาะ
ครับ ถ้าเป๋นแม่ญิงนี่ได้เปรียบอยู่แล้วเนาะ ประก๋านตี้นึ่งนะครับ
ใจ๋เย็นเนาะ
ใจ๋เย็นกว่าป้อจายนะครับ แต่อุ๊ยเนี่ยเปิ้น
แต่ป้ออุ๊ยนี่เป๋นคนตี้ใจ๋เปียร ใจ๋เย็น
เปิ้นฮ้องว่ามีศิลปิน
เจ้า
ความเป๋นศิลปินอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะ เพราะนั้นเปิ้นจะทำอะหยังเปิ้นก็จะทำด้วยความเปียรนะเนาะ
เจ้า
ออกมาแรงๆ
นะครับ ก้อยๆ เยียะไปตี้ดอกเนาะ ครับ ถ้าเฮาฟ้างเฮานี่ก็ มันก็จะทะลุ มันจะบ่งามเลย
ครับ ถ้าทะลุแล้วจะใดอะครับ
ก็ตุ๊บ เพราะมันจ๋นบ่มีฮูเลย
อ๋อ
ลูกค้ามันบ่ใจ้เหมือนกั๋นเนาะ บางคนย้วยซื้อน่ะ มันตึงได้ก็มี
ครับ โอ้ แก่แท่นหนีบนี่ก็อายุเมินนะเกณฑ์แล้วเนี่ย แท่นหนีบนี่นะเนาะ <laughs> เกิน 50 ปี๋นี่
โอ้ เกินแก
<laughs>
เนี่ย ป้ออุ๊ยมันจะแป๋งคนเดียวหมดอะ ตั้งมันนี่นะ มันจะแป๋งสองชุด เอาหื้อน้องชุดนึ่ง
ครับ แล้วเวลาน้องแป๋ง น้องมาแป๋งตี้นี่
มาแป๋งตวยกั๋น
ตี้นี่ครับ
นั่งอู้กั๋นนี่แหละ
อ๋อ มุมไหนครับ
มุมเนี่ย น้องจะนั่งมุมนี้
มุมนี้นะ
จ้ะ
ถ้าสมมติอิดก็นอนอิงเกิ้นหมอน
นอนหลับสงีบ
มีหมอนนี่เนาะ
มีหมอน
<laughs> อันนี้หมอนของแม่หลวง
<laughs> นอนนี่แหละ
เออ เนาะ
งีบสงีบนึ่งเลย
ครับ นอนสงีบเลย
นั่นกะหมู่นั่นกะแขก แกเขามาเอี่ยว เขาตึงมาเอี่ยว มานอนน่ะ
ตึงบ่ว่างเลยเนาะ
จ้ะ
บ้านหลังนี้นะ
แล้วก็มานอนนี่ ถ้าหลายคนก็นอนนี่
นอนนี่นะ ถ้าแขกมาก็ลุกเลยเนาะ
ลุกเลย ตะกี้นะ แอนน่ะมาเอี่ยวว่าอย่าปล่อยละแม่นะ
อ๋อ ตะกี้ อ้ายตะกี้นะ
มาเอี่ยว เขาตึงชอบมาเอี่ยวนี่แหละ
โอ้ ผมเกยหันแม่อุ๊ยป้ออุ๊ยเปิ้นตี้คนแม่แจ่มเวลาเปิ้นไปวัดเนาะ
จ้ะ เปิ้นจะปัก
เปิ้นใส่ชุดเนี่ยเปิ้นจะปักปิ่นกั๋นเนาะ จ้ะ
งาม เพราะว่าคนเฒ่าแต่ก่อนนี่เปิ้นจะมีปิ่นคำเนาะ
ครับ
คำนี่มัน
ทำจากคำ
ทองคำเลย
ทองคำเลย
แต่ก่อนนี่มัน เขาว่าคำดอกบวบนี่นะ
กะ
คำแต่ก่อนนี่มันเป๋นคำ ถ้าจะผสมแค่นี้นะมั้งคะ เครื่องมือได้หายอ่อนเยียะบ่ได้นะ
ครับ สมมุติเนาะ
จ้ะ
ตื่นเจ๊ามาเครื่องมือหายแซบนี่เนาะ
ต้องเก็บนะ
<laughs> ต้องเก็บไว้เนาะ <laughs> เออ
ถ้าหายอ่อนนี่เยียะตึงบ่ได้
ตึงเยียะบ่ได้เลยเนาะ แล้วก็เครื่องมือนี่มามีมาเมินแล้วเนาะ
เจ้า ป้ออุ๊ยแป๋ง
แป๋ง
อันนี้ หื้อเลยเนาะ อันนี้เจ้านี่สืบของป้ออุ๊ยแหมอ่อน กะ จ้ะ เฮาก็ต้องหมั่นฝนมันเลย
ครับ
แต่เฮาฝนนี่บ่เหมือนป้ออุ๊ยฝนเนาะ ป้ออุ๊ยฝนนี่เปิ้นฮู้ระดับนี่นะ นี่นะฝน มอกมันโคมแล้วก็มันปั่นเสี้ยงเด้อ
ครับ อู้เถิงว่าปิ่นปักผมแม่แจ่มนี่เหลือตี้นี่ตี้เดียวแล้วนะ
เจ้า เพราะว่ามันตึงมีตี้นี่ตี้เดียว
ตั้งแต่อุ๊ยมาก่อ
เจ้า เพราะว่าป้ออุ๊ยแต่ละตี้จะ ถ้าว่าแม่แจ่มนี่เขาตึงฮู้ว่าสล่าแป๋งแหวนแป๋งปิ่นนี่นะ
ครับ
จะมีตี้นี่ตี้เดียว
ตี้เดียวเลยนะครับ ดีเนาะ ยังมีแม่หลวงยัง
ก็เนาะ สืบทอด นะว่าน่ะ อันก็รุ่นลูกแล้วเขาก็แจ้งนะ แล้วเขาเฮียนนี่น่ะ
ครับ
เขาจะแยกแก เขาจะแม่แต่
เดี๋ยว แล้วต๋อนนี้มีลูกมาเฮียนตวยก่อ
มีลูก ลูกจ้างกู้คนน่ะ
จ้างกู้คนเนาะ
ลูกสองคนน่ะจ้ะ
น้อยสุดอายุเต้าใดครับลูก
เออ บ่าเดี่ยวนี้ย่อยแล้ว 22 ละ
22 แล้ว แป๋งจ้างอยู่เนาะ
จ้างจ้ะ ฝีมือเขาจะดี เขาก็ใจ๋เย็นเหมือนกั๋นนะ
กะ
แล้วก็คนบ่มีงานประจ๋ำ บ่มาเยียะเนาะ
มันวิถีมันเปลี่ยนไปเนาะ
จ้ะ โอ้ เขาจะมานั่งอย่างเฮานี่เขาบ่ค่อยทนนะ
ครับ
เฮานี่มันอาศัยความอดทนนะ
แต่ต้องขอบคุณแม่หลวงนะครับ ที่สืบทอด ครั้งแรกผมได้ยินว่าพ่ออุ้ยเปิ้นเสียไปแล้ว เอา
เจ้า เขาบางคนเขาว่า ต้องมีใผสืบ เขาว่านะ
ครับ
ว่ามีแก มีคนสืบ แต่แฟนป้อหลวงเขาก็จ้างเหมือนกั๋นนะ แฟนเจ้านะแต่มันจะแป๋งก้าน
ครับ
แป๋งนี้ แป๋งปิ่นไม้
อ๋อ เป๋นปิ่นไม้
มันก็มาเฮียนกับป้อหลวงแล้ว แกะสลักอันนี้มันจะแกะหมด นี่แก ถ้าได้นึ่งอันอี้เลยมันก็
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เจ้า อันนี้
ผมขอดูแป๊บเลย
เจ้า ถ้าได้อี้เลยนะ
ครับ
เฮาจะต้อง
อันนี้เรียบร้อยละ แล้วจะใส่เหล็ก
เดี๋ยว จะต้องใส่ก้านมาแหมละ
ก้าน เปิ้นฮ้องว่าก้านก่อครับ
เจ้า สมมุติอี้เนาะ
ครับ
เฮาก็ต้องเจาะฮูมันแหม แป๋งเป๋นกลม โอ้ เจาะเลยเนาะ เจาะเลยอี้เนาะ
ครับ
เจาะเลย เฮาก็ต้องเอาอี้ เจาะอี้ ก็ต้องมาแป๋งอี้ละ
เพราะเปิ้นมีปิมของเปิ้นจะหื้อนี่ลูก
มีเฮาอี้เลย
องค์กะโลงนี่นะ
จ้ะ อ๋อ ก็ต้องตุ๊บหื้อมันอี้ แล้วเฮาก็ตุ๊บใส่มือเฮาเหมือนกั๋นนะ
ครับ
ตุ๊บแก
จ้างเจ็บมือกั๋นนะครับ
เจ็บย้อนเหมือนกั๋นนะ ขนาดเฮาแป๋งได้หลายปี๋เนี่ย มันก็เจ็บอยู่นะ
ครับ
อี้เนาะ
ครับ
แล้วก็เอาก้านมัน อันนี้นี่ หื้อป้อหลวงแป๋งหื้อ ป้อหลวงจะถนัดแป๋งก้าน
นี่
ปี้แก
นี่
อี้แล้วก็ อี้
อ๋อ
เวลาไปสาธิตตี้เนาะ ครับ คั่วมือ มันนึกว่ากิ๋นยาฝิ่นก็เลยเด้อ เปิ้นก็ล็อกก๊อกแอกเข้าไป <laughs> นี่แล้วก็เวลาเฮาปล่อยสอย
ครับ
หั้นน่ะ จะหื้อขึ้น จะไปถ่ายกะ เวลาสอยก้านประกอบไปน่ะ
อ๋อ บ่เป๋นหยังก็ได้ครับ
แล้วก็เฮาเอาข้างเผามันก็
ข้างเผาอย่างกั๋นนี่เนาะ
ปั้น ปั้นมันจับห้อมนะ อ๋อ ก็ออดเข้าไป ออด
ออดเข้าไปเลยเนาะ
มันแน่น มันเนี้ยมันเย็นปุ๊บ เฮาก็เลาะ เลาะ เลาะออก
อ๋อ
เฮาก็ตัดตั๋วนี้หื้อมันเปียงแน่
ครับ
ถ้าว่ามันบ่ติด เฮาก็เอาฟอยล์โรลมันก็ออดหื้อมันติดแถม
เป๋นว่าใจ๊คลั่งเลยเนาะ
จะเจียหื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋นแล้วก็
ครับ จ๋นออกมาเป๋นอย่างของป้ออุ้ยเลย
มันเอานี้ตะบอยแหมกำเนาะ
ต้องตะบอยแหมกำ
ตะบอยแล้วก็เอากระดาษทราย
ครับ
กระดาษทรายน้ำนี่นะ
ครับ
ขัด
โอ้
ขัด ขัด แล้วก็เอาไปแจ้น้ำมะขามเนาะ
อ๋อ นี่น้ำมะขาม
จะ
นี่
แจ้สัก 15 นาที
ตี้แจ้น้ำมะขามเพราะหยังอะครับ
ปู๊น ปู๊นน้ำมะขามปู๊น
ตี้แจ้เพราะหยัง
ก็เปิ้นขัดเงาเป๋น
อ๋อ
แบบจอยธรรมชาติอะ
นี่นะครับ
แต่ว่าสมัยเดี๋ยวนี้เขาจอยบัตโซเนาะ แต่มันเป๋นสารเคมี คือเฮาจอยเฮียนป้ออุ้ยน่ะ น้ำมะขามเฮาก็ต้องแจ้ ถ้าว่ามันจ๋างเฮาก็เปลี่ยน
อ๋อ
แล้วก็อีกอะ ออด
ครับ
ปล่อยแจ้ก็ขัด ขัด แล้วก็เจ็ด เจ็ด ถ้าว่าหน้าฝนนี่เฮาก็ใจ๊เครื่องเป่า ถ้าว่า ถ้าว่าบ่น่ากลัวก็ไปผึ่งแดด มันก็จะซอย
ครับ เหรอ สำเร็จ
กว่าจะได้ออนนี่มันก็ยากเหมือนกั๋นนะ
ยากกั๋นเนาะ
ยากกะ ช่วงหนองกิ๋นแกสลองดังนะ
ครับ
แป๋งตึงบ่ตัน รถตู้มาก็ตึงมาจองมานี่ เดี๋ยวนี้ลูกค้าตี้สั่งหั้น 60 ชุด เจ้าส่ง 60 ชุด แต่ลวดบ่ได้สัก เดินบ่ได้หื้อเปิ้นนะเว้น
ก็
เปิ้นจะว่าได้เขาโมโห
เอ้ย
คือมันทำบ่ตันน่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เปิ้นก็ว่าบ่เป๋น ทำก้อยๆ แป๋งไปก็ได้
อันนี้มองต๋ำข้าว
จ้ะ
บ่าเดี่ยวนี้บ่ได้ใจ๊แล้วเนาะ
เขาก็มาต๋ำเป๋นเตื้อ ถ้า
จ้ะ
ข้าวแป้ง ข้าวแป้ง ขนมจอกอี้ไง
ครับ ก็ยังมาต๋ำอยู่เนาะ
มันต๋ำกั๋น
อ๋อ
แต่มันส่วนน้อยคนมันจะบ่ค่อยต๋ำ
ครับ บ่าเดี่ยวมันง่ายกั๋นแล้วนะครับ โอ้ นะ เป๋นมุมตานีผ่อไปตางบ้านของพ่ออุ้ยก้อนแก้วเปิ้นดีดู ถ้ามีคนสนใจ๋อยากจะสั่งซื้อปิ่นฝีมือของแม่หลวงเนาะ
จ้ะ
โทรเบอร์โทรศัพท์หยังครับ
คือโทร 081 796 4983 จ้ะ หรืออั้นก็สั่งตางเฟซปิ่นปักผมแม่แจ่ม
ปิ่นปักผมแม่แจ่มครับ
จ้ะ
จะหมู่ก็ติดต่อมาต๋ามเบอร์โทรนี้นะครับ
จ้ะ
ส่งเคอรี่
เคอรี่อย่างได้หมดอะ
ได้หมดเลยนะครับ จ้ะ เดี๋ยวโทรมากั๋นแล้วกั๋นเนาะ
จะโทรมาได้จ้ะ
<laughs> โทรมากั๋นแล้วกั๋น อยากได้กี่อันก็ว่ากั๋นเนาะ จ้ะ ครับ
จ้ะ จ้ะ
จะมาแอ่วแม่แจ่มก็โทรมาประสานก่อนก็ได้นะครับ
โทรมาประสานก็ได้จ้ะ
ครับ
จ้ะ บ่มีตี้นอนก็มานอนบ้านนี่ก็ได้
มานอนบ้านนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
บ้านนี้เปิ้นตังหลังเปิ้นเป๋นต้งเป๋นนา
จ้ะ เป๋นต้ง ม่วนเลยนะ เป๋นนาม่วน
ครับ อันนี้เป๋นป้ายอมตะเนาะ ใผมา จ้ะ ต้องถ่ายรูปตังหลังนี่
จ้ะ เนาะ จะต้องถ่ายนี่ ถ้ามาแอ่วแม่บ้านปิ่นปักผมก็ต้องมาถ่ายนี่
ครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณแม่หลวงนักๆ เลยครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ